สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้นะคะคุณผู้ชมคะที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการจัดอันดับมหาวิทยาลัยทั่วโลกนะคะซึ่งแน่นอนว่ามหาวิทยาลัยของไทยเราก็ติดอันดับแต่ติดอันดับอยู่เพียงไม่กี่แห่งสิ่งเหล่านี้นี่มันสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพการศึกษาระดับชั้นอุดมศึกษาของไทยเราอย่างไรกันบ้างซึ่งแน่นอนนะคะว่าหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าคณะกรรมการการอุดมศึกษาจะมีแนวนโยบายสำคัญอย่างไรที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในส่วนของการผลักดันมหาวิทยาลัยไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับโลกได้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะคุณหญิงสุมนทาพรหมบุญค่ะประธานคณะกรรมการการอุดมศึกษาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วบทบาทสำคัญเลยนะคะของกกอ.นะคะหรือว่าคณะกรรมการการอุดมศึกษาก็คือการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานติดตามตรวจสอบประเมินแล้วก็มีการนำเสนอแนวนโยบายต่อทางด้านของท่านรัฐมนตรีนะคะว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะจริงๆถ้าพูดถึงบทบาทของกกอ.ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะครอบคลุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันอุดมศึกษานะคะท่านแต่ทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาก็อาจจะมีข่าวที่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกมีความกังวลบ้างเกี่ยวกับการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยของไทยซึ่งพอไปเทียบกับหลายๆมหาวิทยาลัยที่อยู่ในระดับของ เอเชียเองหรือว่าระดับโลกเองก็อาจจะติดอันดับแต่ติดเพียงไม่กี่แห่งตรงนี้นี่มันน่าจะเกิดจากอะไรคะท่าน
ที่จริงมหาวิทยาลัยไทยได้ติดอันดับเข้าไป ส่วนหนึ่งเนี่ยก็นับว่า เป็น เกียรติแล้วนะคะเพราะว่าการจัดอันดับมหาวิทยาลัยของโลกเนี่ย
ค่ะ
ในโลกนี้ก็มีมหาวิทยาลัยจำนวนมากนะคะแล้วเขาก็เอาเฉพาะมหาวิทยาลัยที่พอที่จะมีศักยภาพแล้วก็เอามาจัดอันดับกันอีกที
ค่ะ
โดยส่วนมากก็จะจัดอันดับ400 แรกหรือ500 แรกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ที่เหลือเขาก็ไม่ได้เอาขึ้น เว็บหรืออะไรนะคะก็เป็นเรื่องที่จะเล่าให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับการจัดอันดับเนี่ย
ค่ะ
นะคะ ก็ทำกันมาตลอดทำกันมาตั้งนานละโดยหลายๆสำนักนะคะ สำนักที่เรียกว่าเป็นที่เชื่อถือ แล้วก็คนสนใจเป็นพิเศษก็ เป็นสำนักที่ประเทศไทยเราก็ติดอันดับด้วยนะคะ
ค่ะ
ปกติแล้ว จัดอันดับนี้ก็ จะมี เกณฑ์นะคะซึ่งในเกณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยก็ไม่พ้นหน้าที่ของมหาวิทยาลัย เช่นว่าเรื่องการสอน
ค่ะ
นะคะเรื่องของการวิจัยนะคะ เรื่องของการ เรียกว่าอะไรการ ถ่ายทอด ความรู้หรือว่าการเผยแพร่ความรู้ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องความเป็นนานาชาติ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเป็นเครื่องชี้วัด คุณภาพของมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เรื่องการจัดอันดับนี้ก็ชี้วัดได้พอสมควรแต่ก็ต้องยอมรับว่าก็ไม่มีการจัดอันดับใดๆที่ว่าจะสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
สมมุติว่าเปลี่ยนวิกไปอีกสำนักหนึ่งไปจัด อันดับอีกแบบหนึ่งลำดับก็ อันดับก็เปลี่ยนนะคะ
ก็มีความคลาดเคลื่อนกันไป
ก็มีความเปลี่ยนค่ะเพราะว่าเขาก็ใช้เกณฑ์ไม่เหมือนกันทีเดียวหรือว่าเขาใช้ค่าน้ำหนักไม่เท่ากัน
ค่ะ
อย่างบางสำนักอาจจะให้ค่าน้ำหนักของ งานวิจัยนะคะ 30% บางสำนักอาจจะให้ 20% อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ดิฉันก็คิดว่า สำนักใหญ่ๆอย่างน้อย2สำนักก็คือ Times Higher Education กับ QS เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะยอมรับกันได้นะคะเพราะว่ามหาวิทยาลัยชั้นดีในความ รู้ของคนเนี่ยก็จะติดอันดับเข้ามาอยู่ในที่นี้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงได้เรียนว่ามหาวิทยาลัยไทยเนี่ยเข้าไปอยู่อย่างน้อยเข้าไปอยู่ใน 300-400 แรก ของโลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติละแต่ว่าวันนี้ที่เป็นประเด็นปัญหาที่เรา มาพูดคุยกันก็เพราะว่า เราก็เกรงว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยบางทีอันดับมันก็จะตก
ค่ะ
จนกระทั่งตกออกไป จากรายการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่าเราก็เห็นว่าพอจะเป็นไปได้ นะคะที่จะทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยมีอันดับติดอันดับในพวกนี้เพิ่มขึ้นมา
อยู่ในอันดับที่ดีขึ้น
ใช่
นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วพอเราติดอันดับสมมุติว่าภายใน400อันดับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจละ
โอ้มากมาก
เพราะว่ามหาวิทยาลัยทั่วโลกนี่คือมีเยอะมากๆนะคะแล้วก็น่าภาคภูมิใจมากเพราะมีอันดับของมหาวิทยาลัยไทยของเราอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนี่นะคะอยู่ในอันดับที่55มหิดลเนี่ย61แล้วก็จุฬาลงกรณ์อันดับที่82นะคะอันนี้จาก
ค่ะ
The Times Education Asia University Ranking
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ดีเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าเราก็ต้องพยายามที่จะเอาให้ดีกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวคิดในการที่กกอ.จะมีแนวคิดในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยไทยสู่มหาวิทยาลัยโลกใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าเป็นไปได้นะคะแต่ว่าความจริงแล้ว
ค่ะ
เรื่องการจัดอันดับเรื่องการมีอันดับสูงขึ้นเนี่ยไม่ใช่เป้าหมาย
ค่ะ
มันเป็นแค่เครื่องมือ เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเอามหาลัยไทยเนี่ยไปเปรียบเทียบหรือไปเทียบเคียงกับมหาลัยชั้นดีได้ นะคะ เป้าหมายของเราก็คือการพัฒนาคุณภาพมากกว่า
ค่ะ
อยากจะให้มีคุณภาพที่ดี สร้างผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการจัดอันดับก็เป็นเพียงแค่กลไก ที่เราใช้เท่านั้นเองนะคะค่ะ
ค่ะ นะคะในส่วนสำคัญที่เราจะพัฒนาคุณภาพไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรนะคะหรือว่าการเรียนการสอนต่างๆนะคะทางด้านของอาจารย์มองว่ามีส่วนไหนที่เราจะต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเพิ่มเติมไหมคะ
อืม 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 ก็มีหลายเรื่อง เรื่องหลักสูตรนี่ก็สำคัญนะคะ แต่ปกติหลักสูตรนี่ทางกกอ.ก็ดูแลเรื่องมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่เรื่องที่สำคัญยิ่งกว่า
ค่ะ
ก็คือเรื่องของ การที่จะทำให้ สัดส่วนของอาจารย์กับนักศึกษาเนี่ยมันเหมาะสมพอที่ว่านักศึกษาจะได้สามารถที่จะเรียนรู้จากคณาจารย์ อย่างใกล้ชิดแล้วก็มีคุณภาพ
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะคะ อีกประการหนึ่งที่เราจะต้อง ดูแล้วก็เอาใจใส่มากๆก็คือเรื่องของการสร้างผลงานทางวิชาการ ก็คือเรื่องการวิจัยนะคะ
งานวิจัยอ๋อ
เรื่องงานวิจัยซึ่งไม่ว่าจะเป็นการจัดอันดับสำนักไหนเขาก็จะเอาเรื่องนี้
ค่ะ
เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ด้วยนะคะ คือการวิจัย ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่หลักสำคัญของมหาวิทยาลัย ตรงนี้ที่ดิฉันคิดว่าเราต้องทำให้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ
การวิจัยนี่เราทำน้อยไปนิดนึง แต่
อืม
ขนาดนี้ก็ยังติดอันดับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็จะพยายามที่จะส่งเสริมให้มีการวิจัยมากขึ้น นะคะ แล้วก็ให้มีการเผยแพร่ผลงานมากขึ้น การเผยแพร่ผลงานวิจัยก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ ที่สำคัญก็เป็นหน้าที่หนึ่งด้วย การบริการทางวิชาการ
ค่ะ
นะคะ เป็นหน้าที่หลักอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า เราจะต้องพยายามที่จะพัฒนานักศึกษาของเราเนี่ยให้ตรงประเด็น ประเด็นในที่นี้ก็คือความต้องการกำลังคนของประเทศนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าผลิตออกมาแล้วนักศึกษาก็ เตะฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องให้ตรงกับความต้องการของประเทศ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในหลายสำนักเนี่ยความสามารถในการมีงานทำที่ดี ก็เป็นตัวชี้วัดด้วย
อืมค่ะ
นะคะซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะคะ เรื่องอะไรเราจะเอากำลังมาผลิตบัณฑิตมีปริญญามากมายแล้วไม่มีงานทำหรือว่าได้งานทำที่ต่ำกว่า มาตรฐานอย่างเงี้ยก็ไม่สมควรนะคะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องส่งเสริมก็คือเรื่องของ ความเป็นนานาชาติ เพราะตรงนี้สำนักที่เขาดูแลเรื่อง มหาวิทยาลัยระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเอาเข้ามาคิดทั้งนั้นเลย นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นว่ามหาลัยมีนักศึกษาต่างชาติมากน้อยแค่ไหนนะคะมีคณาจารย์ต่างชาติมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
หรือว่ามีผลงานนะคะของคณาจารย์และนักศึกษาต่างชาติมากน้อยแค่ไหน บางที่ก็บอกว่าเป็นที่รู้จักของต่างประเทศมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
และสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นภาพรวมๆกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะเรียนให้ฟังให้ทราบว่า เรื่องของการจัดอันดับเนี่ย เขายังมีการจัดอันดับย่อยด้วย เช่นว่าจัดอันดับเป็นกลุ่มสาขาวิชา
ค่ะ
กลุ่ม วิศวะยกตัวอย่างเทคโนโลยีกลุ่มการแพทย์กลุ่
ค่ะ เฉพาะเจาะจงไปอีกนะคะ
ม สังคมศาสตร์กลุ่มศิลปะอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ศิลปะศาสตร์แล้วก็มนุษยศาสตร์ เราก็ คิดว่ามหาวิทยาลัยทุกแห่งก็อาจจะมีสิทธินะมหาวิทยาลัยไทยเนี่ยที่จะ พยายามที่จะหาจุด จะเรียกว่าจุดยืนของตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาไปด้านใดด้านหนึ่ง ก็สามารถที่จะเข้าไปสู่World Ranking หรือการจัดอันดับของโลกได้นะคะ
ค่ะ
ในสาขาใดสาขาหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งดิฉันก็คิดว่ากกอ.ชุดเนี่ยเรามีแนวนโยบายชัดเจนที่ว่าจะพัฒนามหาวิทยาลัย อย่างทั่วถึงนะคะ
อืมค่ะ
ไม่ใช่ว่ายกขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกกลุ่มหนึ่งแล้วที่เหลือก็ทิ้งไปไม่ใช่อย่างนั้น
อืมค่ะ
นะคะ
ละค่ะ
ทุกแห่งก็จะต้องมีจุดยืนที่สามารถที่จะพัฒนาไปให้เป็นเลิศให้ได้ค่ะ
ค่ะ นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามนะคะพูดคุยกับทางด้านของแขกรับเชิญกันต่อนะคะแต่ว่าช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ลุ้นรถรวยทอง100วันร้อยรางวัลกับบัตรออมสินโทร 1115